สวัสดีค่ะ ร้านของเราอยู่ที่อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เราให้บริการในจังหวัดอุบลราชธานีและก็จังหวัดใกล้เคียง จังหวัดใกล้เคียง อย่างอำนาจเจริญ ศรีสะเกษ ยโสธรนะคะ ก็คือถ้าใครอยู่โซนนี้ก็สามารถติดต่อพี่ตีเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม สาม หนึ่ง หก ศูนย์ สี่ นะคะ หรืออยากจะดูโต๊ะ ถ้าต้องการซื้อโต๊ะ ก็ทักพี่ตีมาทาง ไลน์ isanair ได้นะคะ ไลน์ ไอ ดี ไอ เอส เอ เอ็น เอ ไอ อาร์ นะคะ ทักเข้ามาได้แล้วก็ขอดูรูปนะคะ